ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ຈັບກ້ອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ. ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຄືນນີ້ຮ້ອນ ຮ້ອນ ວ່າຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຮ້ອນໆໃຫ້ເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ລູກບໍ່ນອນ ສອງຄືນແລ້ວ ນາງນອນເດິກ ມັນຮ້ອນ ມັນນອນບໍ່ໄດ້. ປົກກະຕິນາງນະຢາກນອນ ແຕ່ມັນນອນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຮ້ອນ. ເປີດພັດລົມກໍເປີດ ຄັນຮ້ອນແລ້ວກໍຮ້ອນໄປເບິດ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນກໍຮ້ອນ. ຕາເວັນຂຶ້ນ. ມື້ນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເຮັດຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມບໍ່. ມັນຮ້ອນ ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ແຊບພີ່ນ້ອງ. ກິນເຂົ້າມາຈິບມາຈອບ. ຕື່ນມາກໍຊິເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງ ຕຽມບ່ອນຢູ່ຂ້າງນອກ. ມັນຮ້ອນ ຢູ່ລຸ່ມກໍຮ້ອນ. ອາກາດຕອນເຊົ້ານີ້ດີໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍກັບມາກາງເວັນແລ້ວກໍຮ້ອນຂຶ້ນນະບາດນີ້. ຮ້ອນແລ້ວກໍມົດຂຶ້ນໄປຕອມຮອດບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນພີ່ນ້ອງ. ກາງຄືນກະ ຄັນຮ້ອນແລ້ວບໍ່ມີຫຍັງ ບໍ່ມີຫຍັງຕອມກໍໄຕ່ໄປເບິດ. ໂອ້ຍ. ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ. ອັນນີ້ເບິ່ງ ເອົາໂທລະສັບອີກແລ້ວແມ່ຖ່າຍຄລິບ. ນ້ອງຍ່ຽວອີກແລ້ວ ແພມເພີດກໍເວົ້າເທື່ອດຽວແລ້ວຈົບ ແມ່ເຂົ້າໃຈ. ແພມເພີດກໍຕື່ນມາກໍຕ້ອງແກ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເອັມຍັງຂັບແຂ້ງຂັບຂາເພິ່ນເລີຍ. ອະຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ ຢາກຂຳນະນີ້ໄດ໋ ຢາກຂຳ. ໂທ້ ຮ້ອນອີ່ຫຼີທາງຫຼັງນີ້ ປ້າ ປ້າ ອອກຢູ່ນອກ ປ້າ ປ້າ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. ປ້າ ໂທ້ ຢູ່ໃນນະ ບາຍຫຼັງລູກຮ້ອນບູດໆ ພີ່ນ້ອງ. ມາຢູ່ນອກພີ້ລູກ.
อะตุยตุยตุย อะตุยตุยตุย ฮ้อนบ่ลูกบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อน แพมเพิร์สนี่ก็ตื่นมาก็ต้องได้ถอดพี่น้อง เต็ม แล้วก็สิเปลี่ยนไซส์อยู่ ไซส์ M ก็ยังคับเบิดขานี่ สิใส่ มันคับ เขาเจ้าเฮ็ดแพมเพิร์สน้อยลงพี่น้อง ไซส์ S นุ่งบ่ได้ ไซส์ M นี่ยังคับ ไซส์ M ยังบ่ส่ำไซส์ S ตะกี้ซ้ำ อีหลี เยี่ยวดำเทื่อสองเทื่อนี่ยังเต็มแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดแพมเพิร์สน้อยๆ หนึ่ง ยังกะแพง เขาเจ้าก็ลดไซส์ ลดขนาดมันลงเนาะพี่น้อง บ่แม่นมันมดกัดบ่ลอย หน้าน่ะเป็นตุ่มนะ ฮ้อน จักหน่อยก็ลงนาอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยก็สงกรานต์ วิดสงกรานต์ไปแล้วก็แล้ว ลงนาวีวี จักสิกินข้าวกับอีหยัง โอ้ย ฮ้อนๆ นั่นนี่เฮงเต็ก บ่อยากฮอดข้าวแถมอันนั้นอีก ลวดอันยาแนว ผู้จับแพขึ้นแล้ว ฮือเสือฮือแพขึ้นแล้ว ไม่ถ่าย ขวำนะแม่ลูก ขวำมานะแม่ ช่างเด้อ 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 ยิ้ม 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 ยิ้มเลยกว่า ไม่ถ่าย นางบ่ถ่ายสามมื้อเลยพี่น้อง มาถ่ายเมื่อคืนนี้ถ่ายน้อยหนึ่ง ฮ้อนซะเหลือเกิน ฮุบออกมานอนนอก ผ้ายางก็สิแกะออกมื้อนี้ ฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อน มันฮ้อน ฮ้อนจังเลย อ๋อ หัวเข่าขึ้นอายแล้ว มันตื่นสวยพี่น้อง มันนอนดึก เพราะว่ามันนอนบ่ได้ มันฮ้อน ขาวหุ่งอยู่ เยแต่น้องเด้อแม่ลงมือหดเข่าเด้อ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแต่เด็กแต่เดิน ได้สิเป็นอยู่เป็นเศร้าอันนี้ กลางเว้นมาแฮงกระเต็กฮ้อน ไปทางใดสู้มื้อนี้
ไปดีพี่น้องเราสิไปนาลุงปิ
เอาเฮาว่า สู้สิเอามือส่งอบายบ่
จักแล้วพังมึง ยังบ่ทันได้ว่าให้เห็นไข่มดแดง
<laughs> จองก่อนล่ะ ยังบ่ทันพอสิกพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ต้นตอกหมด หมด เฮ็ดหยัง ทุยาดู ทุยาไว้มึงคือตื่นเช้ามื้อนี้ ฮะ แต่เก่ามึงคือตื่นสวย
นอนแต่กลางวัน มันนั่งกระดึกสุดนอนใช่แน่
อันแต่หัวแรกนะก็เลิกสุดนะ ป้าถู3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
นอนกระดึกสุดยังแล่นอยู่
<laughs>
ที่ไทยยังหลีกอยู่
ตายแหละ บ่ พอหมด นอนวะนอนไว้บ่นางตัวแรงเบิดนะนางตัวเด็กเบิดนะ ฮะ
นอนใช่แน่
กูรู้ว่าขนาดกูผู้ใหญ่กูยังบ่อยู่หอนางตัวเด็กเบิดจักเทื่อ โอ้ โอ้โอ้นักเรียนโอ้โอ้โอ้
เห็นไหม เราก็เสือ
หมดทุยา บ๊ายบาย มันแกงหัวอีก บ่ บ่อยากเฮ็ดแกงหัวลึกๆหมด ทุยา
มาเพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นคนกับพุ่นกับนกที่เว้าบ่
อืม หมด <laughs>
อีหยัง ไผลูกไผ
เบิ่งเบิ่งโอเส เบิ่งเบิ่งสิตีมันเบิ่ง ตีมันเบิ่ง ทุยายไว้ ทุยายไว้
ยังไงอยู่ยังไงอยู่ ยังไงอยู่
ทุยา
ทู ทู
<laughs>
ทู
โอ้ยพี่บ้า
ฮะยังเอะวะนี่นะ เบิ้ง
เนี่ยถ่ายเนี่ยถ่ายฮะ อีปื้อออกนะฮะ ฮะ เนี่ยถ่ายผู้ป้าโทคือยับหอดพูดเลยพี่น้อง พี่แม่เอาไว้อยู่พี่ ตายปะบ่ได้บ่นี่ไปก็เป็น วะ ไปก็เป็นแหละ ฮะ โอ้ไปก็เป็น คันใส่มอนปัดความบ่ได้ ควาย ควาย อะควาย ได้มอนปัดความบ่ได้หั่นอยากความนะแล้วไปเรื่อยๆนะ เด้อคุณเด้อคุณเด้ออีแม่คุณเด้ออีแม่ช่องเด้อ ก้นน่ะเด้งแล้วก็ตูดไปทีเล็กทีละน้อย ถั่วน่ะ หมา อีโนะโนะโนะ อีโนะโนะโนะ นมนมนม อะนมนมนม อะนมนมนม ไป นี่ ชั่ว หมา ไผชั่ว หึ ไผหมาน่ะ เอ้ย ยิ้มแป้นเลย มักแลคันลมนำน่ะ กงเกอ เกอ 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 ลมลูกลม ลม มักให้ลมน่ะ เมื่อย เมื่อยเด้ ฮ้อนเด้ สิอยู่แนวใดเด้ อยากมีห้องแอร์เด้ อยากมีห้องแอร์เด้
มันแห้งแล้วก็บ่ได้ไฟฟ้านี่
อะตุ้ยตุ้ยตุ้ย อะตุ้ยตุ้ยตุ้ย อีเอื้อย ไปสูไปสีเอายาแนวน่ะ สีเอาลูกให้มันเกลี้ยง อะดุยดุยดุย
บ่ได้กินได้สองมื้อแล้ว
ไข้ละบ่สอง มันสามมื้อพอแฮงละ สามสี่มื้อพอแฮงละนี่ กระดิวกระดิวจนเคลื่อนออกแต่บ่อนน่ะ ไปเป็นแหละ บ่ทันได้ไปเป็นแหละ ผู้ ผู้ หึนเด้ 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 ไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ฮู้สิมีหยังให้เบิ่งให้ชมเด้อจ้า บรรยากาศร้อนๆ ตอนเช้า ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดว ผู้ ผู้ เสียนไปแหละ มึงดูผู้ ผู้ ผู้ กระดึบกระดึบไปแหละ ผู้